พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ก็มีเพื่อนๆนะครับ หลายท่านนะครับ ได้ทั้งเฟซและไลน์มาสอบถามนะครับ ทีมพวกเราเกี่ยวกับ ไอ้ phishing นะครับ ภาษาทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เอ่อมันเป็นนะครับไอ้ตัว phishing เนี่ยนะฮะมันเป็นลักษณะของการหลอกลวงนะครับ ให้เหยื่อนะครับกดลิงก์นะครับ หรือให้เหยื่อเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่ว่านะครับชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่าน อีเมล เบอร์โทรนะฮะ รวมทั้งรหัสประชาชนนะครับ แล้วก็นะครับไอ้รหัส โอ ที พี ของท่านนะฮะ ที่ใช้ในการทำธุรกรรมนะครับ โดยคำว่า phishing เนี่ย จะคล้ายคลึงนะครับกับคำว่าการตกปลานะครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับเป็นการใช้เหยื่อล่อเหยื่อนะครับ ข้อมูลนะครับ ที่ละเอียดอ่อนนะครับ เราเนี่ยจะหมายถึงนะครับทุกสิ่งนะครับ ที่มีตั้งแต่ เลขหมายประกันสังคมของคุณนะครับ ไปจนถึงรหัสผ่านหมายเลขบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ รายละเอียดบัตรเครดิต รายละเอียดพินนะครับ ที่อยู่บ้านบัญชีออนไลน์ วันเกิด ชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะฮะ นี่คือเขาจะหลอกเก็บข้อมูลของคุณนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ สามารถใช้ในการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของท่านนะฮะ เพื่อเข้าใช้งานในบัญชีที่นะครับ แตกต่างกันสำหรับการแบล็กเมลนะฮะ หรือสร้างความเสียหายทางการเงินได้เป็นต้นนะครับ บางครั้งนะฮะ คนร้ายก็จะส่งเมลหรือ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความใน ไลน์ นะครับ ทาง Facebook ก็ตามนะครับ แจ้งเตือนว่าระบบของท่านเองเนี่ยมีปัญหานะครับ ให้ทำการล็อกอินตรวจสอบนะฮะ ซึ่งการล็อกอินนี้นะครับ ก็คือเป็นการที่หลอกให้เหยื่อเนี่ยกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ แม้บางครั้งนะครับ คนร้ายเนี่ยก็จะสร้างเว็บไซต์ปลอมนะครับ เลียนแบบชื่อนะฮะ ที่มีชื่อใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อหลอกให้เหยื่อเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับ ก็ทางพวกเรานะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทางทุกท่านพอสมควรนะครับ หากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ